สวัสดีทุกคนในช่อง Right CG นะครับ ผมแม็ค Patiphan นะครับ วันนี้ผมจะลองมา break down เราจะลองมาจำลองกระบวนการการจัดแสงดูนะครับ ในผลงานของผมที่ผ่านมา การจัดแสงวันนี้เนี่ย เราจะใช้โปรแกรม MAYA โดย Renderer ที่ชื่อ Arnold นะครับผม ผมจะขอยกตัวอย่างผลงานชิ้นนี้แล้วกันครับ ชื่อว่า The Gone มันจะเป็นผลงานที่ผมทำมาได้สัก สอง ปีแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นการปั้นโมเดลใน Zbrush แล้วก็เอามาจัดการทำผมแล้วก็ render ใน Maya นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลองเป็น recap เป็นไอเดีย Lighting แล้วกันนะครับ แสงลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมจะเรียกมันว่าแสงแนวแบบแสงเงาจัดนะครับ แสงจัดเงาจัด รีวิว รีวิวงานนี้สั้นๆนะครับของผมก็คือจริงๆดูอย่างเงี้ยเหมือนจะงานเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรนั่นแหละครับผมก็เป็นการปั้นโมเดลที่โดยโดยเราได้โจทย์มาว่าขอให้มันมีความเป็น surrealistic พอนะครับ ความเป็น surreal คือความผิดแปลก ความไม่เหนือจินตนาการอะไร แต่ด้วยความที่เราจินตนาการก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ <laughs> มันก็จะมีความแบบเออ ก็แค่ผู้ชายหกแขนโอบกอดผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเอ่อเหมือนเพิ่งจะจากเขาไปนะ โดยปกติแล้วเนี่ยส่วนตัวผมจะชอบการจัดวาง layout แบบนี้นะครับ โดยมีโปรแกรม MAYA เนี่ยอยู่ด้านขวา แล้วก็มีหน้าต่าง Renderer เนี่ยอยู่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ผมก็จะมีหน้าต่าง Reference ที่ใช้โปรแกรม PureRef มาเปิดคอยดู Reference ตลอดนะครับ เอ่อ ด้วยพื้นที่หน้าจออันแสนจะคับแคบนั้นน่ะ มันก็จะมีความลำบากนิดนึง โดยที่ผมไม่ได้มีสองจอ <laughs> ผมจะข้ามขั้นตอน Material ไปเลยนะครับ อันนี้ คือตัวผมเนี่ย จะชอบการวางกล้องที่ค่อนข้างเทเลนิดนึง จะไม่ได้บิดเบี้ยวของ Anatomy คนมากเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะทำให้ดูไม่แปลก ไม่ ไม่แปลกตาสำหรับผมมากนะครับ งานมันจะดูจริงจังเครียดๆเศร้าๆหน่อยครับ <laughs> คือต้อง ต้องบอกก่อนว่ามัน มันอาจจะไม่ได้เป็นวิธีหรือเทคนิคการจัดแสงที่ถูกต้องที่สุด และสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกแขนงทุก บางทีงาน Animation งานโฆษณาครับ คนที่เขา lighting อ่ะ มันจะถูก brief โดย concept art ที่ direction ที่มันเป๊ะอยู่ละ เราก็แค่อิงไปตามนั้น แต่เนี่ยมันเป็นการจัดแสงแนวแบบเออ personal work ทีนี้สังเกตได้ว่าพื้นหลังอะครับ มันจะมีความมืดๆจมๆหน่อย เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ในห้องมืด แล้วก็มีแสงดวงหนึ่งลงมา ตรงไหนก็ได้ แล้ว แล้วเหมือน object content ของเราเนี่ยครับ มันจะยื่นมาหน่อยนึง แล้วก็ให้รับแสง <laughs> ดูเศร้าๆเหงาๆหน่อยนะฮะผม เหมือน เหมือนคนทำฮะ คืองานเนี้ยผมอยากให้ผู้หญิงเนี่ยเขาเด่นกว่าผู้ชายนะครับ ด้วยการที่เฟงานของเราครับเฟรมเราอ่ะ มันดันมี สองคน ก็บางทีตัวผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพยายามเลือกมาสักคนหนึ่งว่าเอ้ยให้เขาเห็นให้คนดูเนี่ยมองไปที่ใครก่อนดีว่าเออเรา อยากให้เขาเห็นผู้หญิงก่อนนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยดูเหมือน เออมันทำไมเขาอ่อนแรงดูเหมือนหลับหรือตายหรืออะไรสักอย่างแล้วมีผู้ชายกอดเขาอยู่อย่างเงี้ย ผมก็จะลอง กาวๆไปก่อนนะครับ คิดอะไรมั่วๆกาวๆเลอะเทอะไร้สาระไปก่อน ทีนี้แสง key light ของผมเนี่ยครับ ผมจะเปลี่ยนมาเป็นตัว ดิส นะครับ มืดตึบเลยครับผม จะลองปรับไฟไปสักสิบห้าดูครับ อ่า โอเค ทีนี้ เสร็จแล้วครับผม จบแล้วครับ วันนี้ลาไปก่อน โอ้ ไม่ใช่นะครับ ล้อเล่นนะล้อเล่น อืม ทีนี้ผมอยากได้สีที่มัน warm warm หน่อย ดูแบบอุ่นๆนิดนึงนะผมก็จะติ๊กเป็น use temperature แล้วก็ใส่ไปสัก ห้าพัน แล้วกัน เออ ให้มันดูส้มๆ ดูมันมีความแบบไม่ใช่แสงนีออน เราอยากจะได้ดูเหมือนเป็นแสงแบบแสงธรรมชาติ แล้วมันส่องจากหน้าต่างมาข้างนอก ทีนี้ผมรู้สึกว่าแสงเนี่ยมันมันมันนุ่มไปหน่อย มันเลยอาจจะทำให้รู้สึกแบบ โรแมนติกไปหน่อย ผมอยากได้ความแบบแข็งกระด้างนิดๆ ดูแบบเออกักขระหน่อยๆ อะไรเงี้ย ก็ผมลองปรับอันนี้ลดลงมาเหลือสักห้าดู อ่า มันจะเริ่มแรงแล้ว เพราะว่า ไอ้ค่าตัวเนี้ยครับ มันจะเป็นการ scope แสงให้มันใกล้สปอตไลท์มากที่สุด เงาก็จะคมขึ้น ผลลัพธ์คือเงาคมขึ้น ยังคมไม่สะใจ อ่ะ ลองดู โอ้โห แรงไปเลยเชี่ยเดี๋ยวนะ อ่า มันเริ่มมีแสงเงาที่เริ่มคมชัดขึ้นแล้วครับ สังเกตว่าผมอยากจะได้อารมณ์ประมาณแบบ รูปเนี้ยฮะ ที่มันจะมีเออเงาที่มันตัดเป็นเชฟชัดๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เป็นงานเขียนของคาราวาโจเป็นเดวิด นะเงามันจะมีความเป็น คมๆนิดนึงนะครับอาจจะ ศูนย์จุดสอง อ่ะผมว่าโอเคละ ผม happy ละ ศูนย์จุดสอง ทีนี้เราก็จะ บันทึกรูปไปก่อน ตึ๊บ ผมขออนุญาตพับ reference ไปก่อนแล้วกันนะครับ เรา ดูดซึมมาพอละ จะได้เห็น พื้นหลังมันอาจจะมืดไป แล้วก็ตัวผู้ชายเนี่ยน่าจะจมกับสีดำเยอะเกินไป เราอาจจะต้องใส่เป็น dome light อ่าสักอันหนึ่งแล้วก็ผมจะลองปรับไปเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดู ทีนี้เราจะเห็น ตัวงานโมเดลที่เราปั้นมาครบหมดทุกส่วนแล้วครับ อันนั้นมันอาจจะเยอะไปนิดนึงจนทำให้เสียอารมณ์ ความรู้สึกอะไรบางอย่างไป อื เหมือนเดิมครับ เราจะติ๊ก temperature แล้วผมจะใส่ไปสัก สี่พันห้าร้อย ดู ให้มันมีความเป็น warm light ดูเป็นเนื้อสีเดียวกันทั้งงาน ศิลปินคนเนี้ยครับที่เออผมเห็นแล้วมันชอบอ่ะ ข้างหลังเนี่ย มันจะสว่างเป็น mid tone ขึ้นมาเพื่อ cut shape ของตัว object ของเราครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจทั้งหมดเลยว่าคนคนนี้มีรูปร่างเป็นยังไง ทีนี้ของเรามันอาจจะตัวผู้ชายจะสว่างไปนิดนึง ส่วน background ก็มืดไปเลย อ่า ผมก็จะแก้ไขปัญหานี้ก่อน โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้อาโนปรับปรุงเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็คือว่ามันจะต้องอัปเดต full scene ตลอดเลย ระหว่างรอ render เนี่ย คนเรามันก็จะฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆครับ นั่งคิดเหม่อลอย ทบทวนชีวิตนะครับ พยายามอยู่กับตัวเอง แล้วก็ตั้งคำถาม หาคำตอบ ตั้งสมมติฐานไปเรื่อยๆนะว่าหรือจริงๆตอนเราทำแสงเนี่ย อย่างตัวผมเนี่ย ผมก็จะปิดเส้นผมไปก่อนก็ได้เหมือนกันครับ เพราะเราดูภาพรวมเอาลุคมันก่อน ก็ระหว่างมันอัปเดต scene render นะครับ ผมขอกลับมาที่ผลงานโดยรวมของผม กลับมาที่ผลงาน portfolio ของผมละกัน คือจริงๆมีหลายคนชอบมาถามเหมือนกันว่า เอ้ย ทำไมแม็กทำไมถึงชอบ เออ จัดแสงแนวนี้วะ ทำไมมันมืดๆ หรือบางทีเพื่อนเราถามหรืออะไรเงี้ย บางทีผมก็ตอบตรงๆว่ามันตอบไม่ได้จริงๆครับ คือมันรู้ตัวอีกทีมันชอบไปแล้ว แล้วก็ผม ผมคิดว่าอย่างนี้ สไตล์งานของเราอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ ตามประสบการณ์ที่เราเจอ ตามเหตุการณ์ในชีวิต ตามความชอบหนังที่เราดูการ์ตูนที่เราอ่านเพลงที่เราฟัง มันจะมีผลไปเรื่อยๆครับ สะสมไปเรื่อยๆ จนวันนึงมันเริ่มก่อมาเป็นสไตล์บางอย่างเกิดขึ้นละ บางครั้งคนอื่นอาจจะเห็นก่อน บางครั้งเรารู้ตัวเองแล้วบางครั้งเราไม่รู้ตัวเอง ทีนี้ผมทำงานผมทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจ จะบอกว่าไม่คิดไม่ได้ เราวางแผน เราคิด แต่เราไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ควบคุมบงการมันให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา พอมันเรารู้ตัวอีกทีเนี่ย ผลงาน สองสาม ปีผ่านมาเนี่ย มา พอมาดู เออ ถอยหลังมาดู เฮ้ย มันส้ม ทำไมมันส้มๆ แล้วมันมืดๆ ขนาดนี้วะ อ้าว เขากลับกลายเป็นว่ามันก็มีคนจำเราได้เฉยเลย ก็กลายเป็นข้อดีเฉยเลยว่า อ้าว สไตล์มันเริ่มเกิดขึ้นมาเองแล้ว แล้วก็ถ้าถามว่าความชอบเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงผมอ่ะก็จะคิดว่า มันเป็นจิตใต้สำนึกอะครับที่เราสะสมมาตั้งแต่เด็กอะครับแล้ว แล้วเวลาเราเห็นงานบางอย่างของใครบางคนอย่างเงี้ยแล้วหัวใจมันแบบเต้นอะ มันชอบแล้วในใจความรู้สึกมันวูบวาบแล้วรู้สึกอยากทำแบบนี้ได้เหมือนกันอะผมว่านั้นแหละครับคือสัญญาณแรกๆแหละว่าเออเราชอบงานแบบนี้นะสไตล์คล้ายๆอารมณ์นี้ คือตอนนี้อารมณ์ของพื้นหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกำลังดีละน้ำหนักมันกำลังแบบเออ mid-tone แล้วไม่สว่างเกินไม่มืดเกินไปเพื่อ ให้ตัว shape silhouette ของโมเดล ผู้ชายของเราเนี่ยครับเห็นแล้วว่าเออเขามี ขอบเขตมาถึงตรงนี้นะมีแขนงอกมาตรงนี้ปั๊บ หรือจริงๆบางครั้งอะครับระหว่างผมทำอะฮะเราเรารู้อยู่แล้วล่ะว่า key light ของเราจะต้องพลอตไปที่ผู้หญิงเพื่อให้เขา เป็นจุดที่เด่นที่สุดของภาพแต่บางทีเราทำทำไปอะครับกลับลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยกลับมาทำอีกทีไม่ชอบอะมันรู้สึกมันยังขัดขัด เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมจะพัฒนาแสงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับจนกว่าเราจะรู้สึกพอใจซึ่งถึงจุดหนึ่งถ้าเราไม่หยุดทำสักที <laughs> มันก็ไม่มีวันจบเหมือนกันมันก็จะฟุ้งวนไปอยู่อย่างนั้นเหมือนกันผมเป็นบ่อยครับเป็นทุกครั้งแล้วก็บางทีหาคำตอบไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาช่วยดูลองส่งไปให้รุ่นพี่เราดูให้พี่เป็นไงบ้างช่วยคอมเมนต์หน่อยเป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> จนบางทีเราก็เออพอแล้วละเบรกละไปทำงานอื่นดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าผมเป็น modeler นะครับโดยโดย main หลักแล้วเนี่ยผมจะทำอาชีพของผมจริงๆคือการปั้นโมเดล แล้วก็ส่งไปให้แผนก render เขาทำ แต่บางทีงานส่วนตัวของเราครับ มันก็เบื่อแล้วเหมือนกันในการ present โมเดลเทาๆใน ZBrush อะไรเงี้ยเราก็เออลองมา lighting ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการจัดแสงของผมอะมันพูดตรงๆนะว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วก็บ้านๆออกไปแนวทางแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ เคยทำแสงที่ซับซ้อน คือคือ thesis ของเราเงี้ยเราก็จัดแสงในงาน Animation เหมือนกัน ตอนนั้นก็อาศัย เอช ดี อาร์ ไว้ก่อนละอะไรเงี้ยแล้วก็ช็อตไหนที่มันซับซ้อนอ่ะก็ จะใช้วิธีแบบ เหมือนเอาแสงเนี่ย <laughs> balance ไปกับตัวละครเลยครับ เราเราไม่รู้วิธีอะครับเทคนิคก็คิดเอาเองบ้าง หาใน YouTube ถามรุ่นพี่บ้างอะไรเงี้ยพอกลับมาที่งานส่วนตัวของเราเนี่ย เราก็อยากจัดแสงให้มันดูมีอารมณ์ไปทางเดียวกับโมเดลที่เราปั้นด้วย มันก็จะไม่พ้น การจัดแสงที่ ขายใน silhouette และ shape ของโมเดลนะครับ อันนี้โดยพื้นฐานของ modeler ทุกคนแล้วก็ lighting ทุกคนเนี่ย อันนี้ทราบดีอยู่แล้ว คือบางทีเราทำไปครับ เราเรา save ไปก่อน แล้วก็เออไหนลองเปลี่ยน จังหวะพอตแสงมาหน่อยสิ ให้มันมาลงที่ตัวผู้ชายบ้าง เออ feeling จะเป็นไง อ่า จะสว่างไปนิดนึงนะครับ อืม ผมก็จะย่อไฟเล็กๆ แล้วส่องมาแค่ที่หน้าพอ ผมก็จะอาศัยเทคนิคการใช้ขาวตัดดำตัดนะครับ ดำตัดขาวแล้วก็ ดำแล้วก็ตรงนี้จริงๆ background ก็ต้องตัดขาวไป และเช่นเคยนะ scene ไม่อัปเดต อืม เราก็จะหยุดทำสมาธินะครับ จริงๆการทำสมาธิฝึกสมองนะฮะให้สมองส่วนฮิปโปแคมปัสในการจำแล้วก็ ในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ดีขึ้น ขออภัยที่คอมไม่แรงนะครับ ไฟด้านหลังเนี่ยจะสว่างไปนิดนึง อ่า นี่ก็มืดตึบเลย ผมจะใช้วิธีการขยับไฟเข้าไปใกล้ๆนะครับ โอเค ผมจะลองใส่ไปสักสิบสอง สิบห้าเป็นไง โอเค สว่างไป อ่า ผมก็จะทำการใช้เทคนิคเดิมครับ ขาว ดำตัดขาว ตัดดำตัดขาวเหมือนเดิม นะ เราก็จะได้อีกลุคหนึ่งละในงานชิ้นเดิม มุมกล้องเดิม อ็อบเจกต์เดิม ไม่มีอะไรขยับ แต่เราใช้วิธีการขยับแสงแทน เนื้อหางานก็อาจจะเปลี่ยนขึ้น อาจจะไปสร้างความรู้สึก อีกแง่มุมหนึ่งขึ้นหนักแน่นขึ้น โดยการที่เราไปเน้นตัวผู้ชายแทน เน้นตัวผู้หญิง เน้นตัวผู้ชาย เน้นตัวผู้หญิง
เน้นตัวผู้ชายเนี่ยครับระหว่างนี้เราก็ save ดูแล้วก็นั่งพินิจดูว่าอืมชอบอันไหนกันแน่
เออ ชอบทั้งคู่เลยชิบหายแล้ว เอาไงดีวะ อ่ะ ผม ผม ผมลองกลับไปเป็นแบบเดิมดีกว่าครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมรู้สึกว่า เออ เราต้องขาย อารมณ์ที่เขาแบบ เศร้าของผู้ชายก็จริงนะ แต่ คอนเทนต์ที่ แต่เนื้อหาในการสูญเสียเนี่ย The Gone เนี่ย มันคือการสูญเสียเนี่ย เออ เราต้องพอดไปที่ผู้หญิงก่อน อ่าให้มันคลิกนิดเดียวพอแล้วก็ส่วน ร่างกาย anatomy หัวใจอ่ะไม่มีปัญหาเพราะเราใช้ background เนี่ยเป็นการสื่อสารทำงานตรงนี้อยู่แล้ว อ่า จริงๆนี่เกือบจะเสร็จแล้วนะครับงานก็จะไม่ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเราจะใช้เทคนิคการเนี่ยครับหยอดไฟเล็กๆตามจุดที่เราอยากจะขาย แล้วก็อย่าลืมเคลียร์ shape ให้ให้คนดูเนี่ยเขาไม่เกิดความสงสัยว่าไอ้ชี้ข้างหลังมันมีอะไรวะมันมืดๆแล้วมันทะมึนทะมึนอ่ะก็ให้ background สว่างนิดนึงประดุจดังแบบเออจำลองเหมือนเขาอยู่ในสถานที่นึงแล้วด้วยความงานมัน surreal เนี่ยเหตุผลมันก็จะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะมีแสงลอดลงมากระทบกับ ตัวผู้หญิงแล้วก็ฟุ้งไปโดน background ข้างหลังที่เป็นดูเหมือน ควันควันอิดอิดปูนปูนอย่างเงี้ยฮะดู มันก็จะได้อารมณ์แบบเศร้าๆหม่นๆตามคอนเซปต์งานที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก ผมขออนุญาตกลับไปดูงานเก่าของผมนิดนึง เออว่ะ ตายแล้วครับผมว่าอันเก่าดูดีกว่าเยอะเลยครับ เวรละ ผมอยากให้เห็นหน้าแบบผู้ชายแสงมันมาลงตรงมือตรงหน้าอีกนิดนึงจริงๆเพราะว่า กลัวมันจะดูไม่ชัดแล้วก็จะ ไม่เห็น expression อารมณ์ของใบหน้าผู้ชายนะครับ ผมอยากให้แสงเนี่ยมันเหมือนเฉี่ยวหน้าเขาไปอย่างเดียวเลยอ่า คลิกแค่ตรงนี้พอเราจะได้เห็นอารมณ์ที่คิ้วขมวดหลับตาแล้วอาจจะมี น้ำตาซึมเบาๆอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไปได้ทีหลังเหมือนกัน จังหวะมือที่จิกแบบเอ้ยพี่ทำไมเธอจะไปไหนอย่าทิ้งฉันไปนะอะไรเงี้ยผมก็พยายามอยากจะ เพิ่มไฟอีกดวงหนึ่ง ให้มันเฉียวเฉียวเหมือนเดิมครับแบบแฟบแฟบ มันจะแบบแฟบแฟบวึดวึดอะครับ แสงมันเนี่ยมันลอดช่อง ลอดลอดช่อง สังเกตว่าแสงก็จะเฉียวเฉียวแบบมาคลิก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  มาคลิกคลิกโดนแถว อ่าผม happy ละแค่นี้ผมก็จะสามารถกด render เป็น High Quality High Res แล้วก็อาจจะไป ปรับสีปรับแสงน้ำหนักอะไรได้นิดนึงในโปรแกรม Photoshop ก็เป็นการจบสิ้น แล้วเราก็ไปโพสต์ใน ไอ จี ที่เป็น Gallery ของเราแล้วก็ พี อาร์ ด้วย Hashtag นะครับ นี่อันนี้ก็จะจบแล้วฮะวันนี้ในการ recap แชร์ เทคนิคในการจัดแสงในสไตล์ของผมเองนะครับคร่าวๆก็หวังว่ามันจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในช่อง Right CG แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการจัดแสงเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ยากจริงๆแล้วคนเก่งๆมากมายเนี่ย เยอะมาก บางทีเนี่ยผมอะ ต้องขอบคุณหลายๆคนที่เขาอะอาจจะเป็นอาจารย์เราโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เขาได้ทำคอนเทนต์ลงมาในช่องได้แบ่งปันเทคนิคการจัดแสงเนี่ยเราก็เข้าไปดูเสมอ เอ่อรุ่นพี่รุ่นน้องที่เรียนมาด้วยกันเคยร่วมทำงานด้วยกันบ้างเนี่ยผมก็มักจะถามเทคนิคครูพักลักจำแอบถามเข้ามาเสมอจนเรารวบรวมเก็บมาเป็นของเราแล้วเนี่ย ก็ สุดท้ายนะครับสำหรับผมอะผมก็คิดว่าสไตล์เนี้ยมันก็ไม่ใช่สไตล์ของผมอยู่ดี มันก็จะไปเหมือนงานเก่าๆที่เขาทำมาแล้วเนี่ยความใหม่เนี่ยมันมันไม่มีอีกแล้วแล้วผมก็ไม่พยายามจะสร้างตัวตนด้วยผมก็ไม่พยายามจะไปค้นหาสไตล์มันเหมือนกันผมคิดว่าผม happy แล้วผมมีความสุขกับงานแบบนี้ผมก็แค่ทำออกไป วันนี้ ก็ขอจบ วิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ